อวดรวยแต่รวยเพราะผู้ชายหน้าขำหน้าตัวเองยังไม่กล้าโชว์เลยอย่ามาพูดถึงคนอื่นค่ะตั้งสติเนาะลองเอาหน้าตัวเองออกมาโชว์ก่อนไม่ตกอับจับผู้ชายรวยๆฉลาดแกมีปัญญาปะ แต่หนูว่าเขาไม่มีปัญญาว่ะเพราะอะไรรู้ปะ
เลยอยากจับมากเหรอ
สภาพเบ้าหน้าสภาพหุ่นสภาพอะไรสภาพแกไม่ได้ อวดรวยแต่รวยเพราะผู้ชายหน้าขำใครอ่ะ นี่หมายถึงตัวเองหรือว่าหมายถึงใครอ่ะ
เขาน่าจะหมายถึงตัวเขาแหละ
ใช่ปะ
เออไม่น่าจะใช่เรานะ
เพราะว่าเราไม่ได้อวดรวย
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้รวย
ใช่ พอกินพอใช้ค่ะ
พอมีพอใช้พอเก็บ พอโชว์ได้นิดหน่อย Oh no! หน้าตัวเองยังไม่กล้าโชว์เลยอย่ามาพูดถึงคนอื่นค่ะ ตั้งสติเนอะลองเอาหน้าตัวเองออกมาโชว์ก่อน คนอย่างเงี้ย <coughs> เวลาเจอคนรวยอ่ะ เขาก็จะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยรวยที่โกงมานู่นนี่นั่นมาไม่ได้ดูว่าเขาพยายามอะไรมาเขาไม่ใช่ใช้ปากในการด่าชาวบ้าน ไม่ตกอับ ฉันไม่ใช่ดาราตกอับ
อืม
ดาราตกฉันไม่ใช่ดาราตกอับแล้วฉันก็ไม่ใช่ดาราด้วย สนุกว่ะวันนี้เริ่มละ อย่างเงี้ยจอยนะ จับผู้ชายรวยๆฉลาดอุ้ยบ้าเหรอ
อย่าบล็อกนะไปเออ
ตลกอ่ะ
โมนาเนี่ย
ตลกจังเลยอ่ะ
อย่าบล็อกนะ เอาไว้ด่าเล่น
แล้วเอางี้ดีกว่า เธอมีปัญญาปะ ฉันอยากรู้อ่ะแค่เธอบอกว่าฉันน่ะฉลาดจับผู้ชายดูพี่จุ๋มแกมีปัญญาปะ แต่หนูว่าเขาไม่มีปัญญาว่ะพี่จุ๋ม ตลกเนาะ แกไม่มีปัญญา
พี่ยังไม่มีปัญญาจับเหมือนคุณบุ๋มเลยอยากจับมากเหรอ
เพราะอะไรรู้ปะ สภาพเบ้าหน้าสภาพหุ่นสภาพอะไรสภาพแกไม่ได้ แต่ฉันเกิดมาแกมาว่าฉันแต่ฉันมีปัญญา
พี่ยังไม่มีปัญญาจับเหมือนคุณบุ๋มเลยฮะไม่มีสิ
พี่จุ๋มมีปัญญาไหม ใช่ปะแต่หนูอะไรมีอะไร
ไม่มี มีปัญญาสิ
เลิศ อยากได้อย่างนี้หรอ
ฮัลโหลค่ะ
อยากได้อย่างนี้ใช่ปะพ่ออันนี้หนูเปิดโฟนนะหนูไลฟ์อยู่พ่อ
เดี๋ยวเปิดไม่ได้มันเปิดบลูทูธอยู่
เมื่อกี้เขาบอกว่าฉลาดจับผู้ชายรวยหนูก็เลยบอกว่าอุ๊ยแล้วคุณพี่มีปัญญาจับหรือเปล่าคะสภาพเบ้าหน้าสภาพหุ่นคุณพี่น่าจะไม่ได้แต่หนูได้ไง
ใครพูด
คนเขามาเม้นหนูก็เลยบอกเขาไปว่าสภาพเขาอาจจะจับไม่ได้แต่หนูทำได้ ย
เสือกอะไรด้วย
ว้ายพ่ออย่าพูดไม่พอเดี๋ยวเราดูไม่แพง
บอกว่าเธอมีปัญญาอย่างฉันหรือเปล่า
ก็เขาไม่มีปัญญาไงเขาถึงพูดไม่หยุดเนี่ย
เธอประเภท หน้า
พ่อใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อใจเย็น พ่ออาการหนักกว่าหนูโอเคโอเค
ประเภทเลย